สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่ทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นมานะคะ คลิปนี้ จะตอบคำถามกับคุณว่านะคะ ณ เวลานี้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นเช่นไร แต่ก่อนอื่นนะคะ แม่หมอจะขอแนะนำอย่างนี้นะ คลิปนี้ทำเพื่อเพื่อความบันเทิง ความรักของคุณ โชคชะตาของคุณ คุณต้องตัดสินใจเอง คุณอย่าเอาแค่คลิปคำทำนายมาตัดสินเรื่องของความรักของคุณนะจ๊ะ โอเค เมื่อพร้อมแล้วตั้งจิตให้เป็นสมาธิ อธิษฐานต่อไพ่ทั้งสามสำรับนะคะ ว่า คุณไพ่คะกรุณาตอบคำถามทีว่าความรักของคุณกับเขาหรือเธอคนนั้น เวลานี้จะเป็นเช่นไร แล้วเลือกไพ่หนึ่งสำรับที่คุณชอบนะคะสำรับที่หนึ่งสำรับที่สองสำรับที่สาม มาฟังคำเฉลยกันค่ะ แม่หมอขออนุญาตนะคะ เราจะ ตัดไพ่เลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ แม่หมอจะใช้ไพ่ห้าใบ ในการตอบคำถามให้กับคุณ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่สำรับที่หนึ่งนะคะ ตัวคุณเนี่ยได้เดอะมูนนะแล้วก็ความรู้สึกของคุณเนี่ย ถือเหรียญเอาแปลว่านะคะ ดูหน้าตา แปลว่าคุณเนี่ยมีความซีเรียสความวิตกต่อเรื่องของความรักครั้งนี้พอสมควรนะ แล้วคุณค่อนข้างจะจริงใจจริงจังกับเขามากๆ ส่วนตัวเขาเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คุณอ่านยากพอสมควร ว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณแน่นะคะ ทีเล่นทีจริง บางทีก็เหมือนจริงจังจริงใจกับคุณ บางทีก็เงียบๆหายๆไปเลย เอาเป็นอย่างนี้ ถ้าจะถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ แม่หมอก็มองว่าเขาเองก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเช่นเดียวกัน แต่บทสุดท้ายความรักของคุณณเวลานี้เท่านั้นนะ คุณควรจะทำเช่นไรนะคะ คุณได้ The Fool ในเรื่องของความสัมพันธ์ มันเป็นเรื่องบางครั้งเนี่ยเรากะเกณฑ์ในเรื่องของเอ่อความแน่นอนในชีวิตไม่ได้ เราก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาได้ ก็ก็ได้นะคะ The Fool เนี่ยเห็นไหมนะคะ มีหน้าผาอยู่ตรงนี้ แต่ยังไม่ได้เดินตกหน้าผา แต่ฉันเชิดหน้าแล้วนะคะ มันก็เหมือนความสัมพันธ์ เราอาจจะหาคำตอบณเวลานี้ไม่ได้ แต่ทำไมเราไม่ทำให้ความรักของเรามีความสุข มันจะเดินไปถึงจุดไหนเนี่ย ให้เป็นเรื่องของเวลา ให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า แต่เอาเป็นว่าคุณเนี่ยเครียดวิตกในเรื่องของความรักพอสมควร ทำใจให้มันสนุก ทำใจให้มันมีความโรแมนติก มีความสุขกับความรักนะคะ แล้วค่อยๆปรับตัวเข้าหากัน แล้วค่อยๆ มองแผนในเรื่องของอนาคตกันใหม่ เออ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันจะดีกว่า The Fool นะคะ บางทีปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตา เราไปกะเกณฑ์อนาคตวันข้างหน้าไม่ได้ แต่ไพ่ไม่ได้ออกมาเสียนะคะ เดี๋ยวก่อน ไพ่ไม่ได้ออกมาเสีย แต่มันออกมาในลักษณะตัวคุณเนี่ยมีความเครียดความวิตกในเรื่องของความรัก หรือว่าคุณกำลังคิดถึงเขามากจนเกินไป จนทำให้ส่งผลต่อสุขภาพจิตของคุณนั่นเอง มีความกังวลเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ณ เวลานี้อยากให้ต่างฝ่ายเนี่ยต่าง เรียนรู้กันไปให้อิสระแก่กันถ้ามันใช่ก็คือใช่ถ้ามันไม่ใช่ไม่เป็นไรเราก็ยังมีช่วงเวลาดีๆต่อกันแต่อย่ามาเครียดอย่ามาวิตกแล้วมันทำลายสุขภาพจิตทำลายความสัมพันธ์ของคุณนะคะอนาคตเป็นสิ่งที่สวยงามรอคุณอยู่เพียงแต่คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันเท่านั้นเอง โอเคนะคะสำหรับไพ่สำรับที่หนึ่งไปนะคะเป็นสำรับที่สอง ตั้งจิตอธิษฐานกันดีๆ เรามาเลือกไพ่กันนะจ๊ะ มาเลยจ้า อืมโอเคนะ ผู้ที่เลือกไพ่สำรับที่สองนะคะเรียกได้ว่าความรักของคุณเนี่ยออกมาในทิศทางที่ดีนะเพียงแต่ว่าตัวคุณเนี่ยได้สามดาบแล้วก็ได้สามถ้วยตัวถามตัวคุณเองก่อนว่าหนึ่งถ้าตัวคุณเนี่ย รักเขาจริงๆตัวคุณได้แสดงให้เห็นไหมว่าคุณมีเขาคนเดียวหรือคุณกังวลว่าเขามีคนอื่นอ่ะคุณปรับความเข้าใจกันหรือยัง ทั้งๆที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขารักคุณนะเขาก็ชอบคุณแต่ไอเรื่องของบุคคลที่สามไม่รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกรุณาปรับความเข้าใจกันมันจะนำมาซึ่งความรักความเข้าอกความเข้าใจกันนะคะเป็นเรื่องของการปรับทัศนคติแล้วก็เป็นเรื่องของ การเปิดเผยในสิ่งที่เป็นจริงๆอ่ะจริงใจต่อกันนั่นเองนะคะโดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของความกังวลอะไรบางอย่างความไม่แน่นอนในเรื่องของความสัมพันธ์หรือความระแวงนั่นเองขอให้คุณปรับตรงนี้เรื่องของความรักของคุณออกมาดีเขาเองก็สนใจคุณเขาเองก็รักคุณตัวคุณเองก็รักเขาเช่นเดียวกันปรับกันซะปรึกษาหารือกันซะว่าปัญหามันเกิดอะไรขึ้นนะคะหรือว่ากำลังช่วงกำลังจีบกันอยู่เนี่ยเขามีใครไหมหรือคุณมีใครไหมทำให้เคลียร์ชีวิตรักของคุณมีโอกาสพัฒนาได้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่สำหรับที่สามนะจ๊ะ อืม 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 สำหรับผู้ที่เลือกไพ่สำรับที่สาม เรียกได้ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยออกมาดีไม่ว่าณเวลานี้คุณจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามนะคะพยายาม ใช้ความจริงใจจริงจังปรับทัศนคติเข้าหากัน คุณแอบชอบแอบจีบเขาเนี่ยใช้ความจริงใจใช้ความมั่นใจนะคะ บุกเลยอ่าปรับความเข้าใจคุยกันตรงๆเลยเพราะอีกฝ่ายเป็นคนตรงๆเหมือนกันนะคะแล้วเมื่อคุณสามารถชนะใจเขาได้ ความรักครั้งนี้จะยิ่งยาวนานอ่ามีความมั่นคงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่เลือกไพ่สำรับที่สามในเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรักใช้ความจริงใจจริงจังต่อกันเนี่ยแหละ แล้วพิสูจน์ความรักของคุณดู รับรองว่าความรักของคุณออกมาดีอย่างแน่นอนค่ะ